อ่ะคราวนี้ข้อถัดไปนะครับภาชนะทรงกระบอกมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่านี้ ใส่น้ำไว้สูงเท่านี้นะครับเมื่อนำทรงกลมตันใส่ลงไปปรากฏว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นแสดงว่าตอนแรกเนี่ยเรามีตัวของทรงกระบอกอยู่นะครับซึ่งตัวของทรงกระบอกเนี่ยสิ่งที่น้องจะได้ออกมาคืออะไรนะครับขออนุญาตวาดรูปแป๊บนึงนะครับใช้เวลาในการวาดรูปนะครับรูปไม่สวยไม่มีแรงสอนนะครับตามคอนเซ็ปต์เลยนะ เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องมีทรงกระบอกอันนึงนะครับซึ่งตัวของทรงกระบอกเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับมันก็คือมีเส้นผ่าศูนย์กลางพี่หารัศมีเลยนะครับ r เท่ากับ12เพราะมันคือครึ่งหนึ่ง ของเส้นผ่าศูนย์กลาง ใส่น้ำไว้สูงเปลี่ยนสีนิดนึง ตอนนี้ น้ำของเราเนี่ยในตัวของข้างบนเนี่ยมีความสูงอยู่ที่20 h เท่ากับ20เซนติเมตร พอ h เท่ากับ20เซนติเมตรปุ๊บปรากฏว่าใส่ทรงกลมตันเข้าไปนะครับดังนั้นน้องก็จะมีทรงกลมตันอันนึงนะครับทรงกลมนะทรงกลมตันอันนึง ที่ทำให้ระดับน้ำเนี่ยจากแรก20เพิ่มขึ้นมา2กลายเป็น22ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บอันนี้คือปริมาตรเดิมส่วนสีแดงคือปริมาตรที่มันเพิ่มเข้ามาใช่ไหมครับดังนั้นเขาถามว่า วัตถุทรงตันเนี่ยมีพื้นที่ผิวเท่าไหร่เขาไม่ได้ถามหา v นะครับดังนั้นสิ่งที่เราต้องไปทำคืออะไรสิ่งที่เราต้องไปทำไอเดียของเรานั่นก็คือเราก็ไปดูปกตินี่แหละนะครับว่าตอนแรกมันมีความสูงเท่านี้เสร็จปุ๊บตัวของปริมาตรมันมีค่าเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเพิ่มขึ้นมา2แสดงว่าสิ่งที่น้องหาออกมาเนี่ยน้องไม่จำเป็นที่จะต้องหาปริมาตรเดิมก็ได้น้องก็อาจจะใช้ตัวของปริมาตรใหม่ได้เลยนะครับดังนั้นเราเขียนสูตรทรงกลมทรงกระบอกก่อนก็คือ pi r กำลัง2 h ใช่ไหม r มันเท่าเดิมอยู่แล้วนั่นก็คือ12กำลัง2คูณกับ h ที่มันเพิ่มขึ้นอย่างที่พี่บอกน้องไม่จำเป็นที่จะต้องหา v เดิมนะครับเพราะว่ามันคือตัวที่มันมีอยู่แล้วสิ่งที่เราโฟกัสคือ v ตัวใหม่เพราะ v ตัวใหม่ที่มันเพิ่มในตัวของทรงกระบอกมันก็คือ v ของทรงกลมตันนั่นเองนะครับดังนั้นค่าที่เราได้ออกมาตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่2พอมีค่าเท่ากับ2ปุ๊บมันก็คือมีปริมาตรเท่ากับ4ส่วน3 พาย r กำลัง3นะครับนี่คือสูตรของทรงกระบอกนะทรงกระบอกไม่ใช่ทรงกลมนะครับพอทรงกลมปุ๊บตัวนี้คือ4ส่วน3พาย r กำลัง3ซึ่งค่า r เรายังไม่รู้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ดังนั้นตัดเลขไปพายตัดตัดใช่ไหมครับ12ก็คือ12คูณกับ12ตบเลข3ขึ้นมาคูณหารด้วยตัวของเลข4มีเลข2คูณอยู่ข้างบนด้วยเท่ากับ r กำลัง 3 ใช่ไหมครับ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ 4 ตัดกับตัวข้างบน 4 ตัดเอาแม่ 2 ตัดใช่ไหมครับ ก็จะเหลือเป็น 6 ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเหลือเป็น 6 4 ตัดกับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเหลือเป็นอะไร อันนี้พี่เอาแม่ 2 ตัดนะครับ 2 ตัดตัด ตัวนี้เหลือ 6 ดังนั้นตัวนี้ก็3คูณ2ได้ 6 ดังนั้น 6 คูณกัน 3 ตัว r เราอยากให้เหลือตัวเดียวก็คือใส่ค่า square root 3 เข้าไป หรือรากที่ 3 มันก็คือ6คูณ6คูณ6ดึงค่ารากออกมา r มีค่าเท่ากับ 6 ใช่ไหมครับ พอน้องได้ค่า r เท่ากับ 6 ปุ๊บ มันคือรัศมีของทรงกลมใช่ไหมพอมันคือรัศมีของทรงกลมปุ๊บ คราวนี้สิ่งที่เราจะได้ออกมานั่นก็คืออะไร นั่นก็คือเขาถามว่าทรงกลมตันนี้มีพื้นที่ผิวเท่าใด ดังนั้นพื้นที่ผิว ของทรงกลมก็จะมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย 4 พาย r ยกกำลัง 2 ใช่ไหมครับ ดังนั้นเขาติดค่าพายไว้ เราก็แทนค่าทุกอย่างเข้าไปก็คือ 4 คูณกับพาย r กำลัง 2 คือ 6กำลัง 2 ดังนั้น 6กำลัง 2 คือ 36 คูณกับ 4 ติดค่าพายเลขที่เราได้ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ 144 พายจบนะครับ นี่คือ concept ของข้อนี้นั่นเองนะ ตอบ 144 พายตอบข้อ 4 นั่นเองนะครับอันนี้นะครับปริมาตรนะ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เย้ย Subscribe เย้ย Subscribe เฮ้ย ถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามเพจขอโจทย์จารย์เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ดีๆ และเทคนิคต่างๆ ที่อาจารย์บอลจะเอามาฝากในอนาคตด้วยครับ